Again.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแบบมาเล่นกันนะครับผม ได้เอาชีวิตรอดกันใน Minecraft นะครับผม มาเรามาเล่นกันเลย ไอ้หอย นี่ PX หินครับ โอ้โห ของนี่แม่งเยอะชิบหาย ขออภัยในคำหยาบและเสียงรบกวนด้วยนะครับผม นี่ ช่องผมนี่ก็เพิ่งทำเป็นแบบอันแรกเลยนะครับผมเลยไม่มีเสียงเพราะว่าตอนนี้ กูเกรงใจเว้ย เกรงใจแบบคน ที่ว่าหาว่าเราบ้า ช่างแม่ง เกรงใจ ดังนั้นผมต้อง แบบพูดเบาๆหน่อยนะครับผม เดี๋ยวพอคลิปอื่นผมว่าจะพูดดังกว่านี้นะ
Okay.
อย่างแรกเลย นะครับผม เดี๋ยวผมว่าผมจะทำ intro แบบเท่กว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมขอรอ intro ก่อน ตอนนี้ไม่มี intro เลยนะครับผม ผมขอโทษด้วย แบบใครมีแอปทำ intro นี่คือแบบ ส่งลิงก์ให้ผมได้นะครับ แอปที่ผมใช้อัดก็คือแอป DU Record น่าใช่นะ DU Recorder ใช่ สวยงาม ว้าว สวยงามมากันเลยครับผม โอ้โห เสียงรอบนอกนี่แม่งแบบดังอ่ะ เสียงคุณนี่เหมือนเสียงแมงหวี่ยังไงไม่รู้เลย แต่เสียงมันคนเมาอ่ะ เอาเข้าไป ลงเหมืองแล้วดีกว่าท่านผู้ชม เผื่อเราอาจจะเจอเพชรก็ได้ มันเป็นไปได้หมดอ่ะ ใน Minecraft นะ มาผมเล่น Minecraft มาแบบนานแล้วไง ไม่เคยลงคลิปสักคลิป ไม่เคยลงคลิปสักคลิป
ภูมิปัญญาด้านศิลปหัตถกรรมไทย
เดี๋ยวขุดไปเรื่อยๆจะลงเหมืองแม่งอยู่ที่จะเจอเพชรไหม
พันธุ์สัตว์น้ำที่ปล่อยในวันนี้ได้แก่ปลาเบอร์
ครับผม อุ้ยคัน
181 โครงการ
ไอ้ห่าเฮ้ยเช้ายังวะ
และเป็นโครงการพัฒนาด้านแหล่งน้ำ 100มีโครงการที่ปรับปรุงซ่อมแซม12
อากาศนี่น่าเช้าแล้ว อะ นี่ครับผม
เป็นผลจากอัตราการเสียชีวิตจากโรคติดต่อต่างๆลดลง
มั่นใจว่าตอนนี้แม่งมืดแล้วไอ้ห่า
ปัจจัยสำคัญคือความสามารถในการเข้าถึงวัคซีน
ชีวิตจริงนี่คือมืดเลย เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์อะผม
และการควบคุมโรคติดเชื้อต่างๆของคนไทยที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น
จะมีเวลาว่างไงทำคลิปมั่งเลย
นอกจากนี้มีการส่งเสริมให้ผลิตวัคซีนได้เองภายในประเทศ
คลิปลง YouTube จบ ครับ
ซึ่งจะทำให้อายุเฉลี่ย
เซิร์ฟนี้คือเซิร์ฟ
เหตุเกิดเมื่อเวลา 5:36 น.มีครอบครัวประสบเหตุเพลิงไหม้ทั้งหลัง
เฮ้ย เอาจริงสิ
19 หลังคาเรือน
โอ้มันไม่จริงนะซาร่า
รวม 21 ครอบครัว ไม่มีเหตุได้พักอาศัยอยู่ที่ศาลาพระอริยศีลาจารย์
เฮ้ย แม่งเป็น dungeon เลยนะ
วัดสังกระจาย
ครับผมช่องนี้อาจจะกากๆหน่อยนึงนะ
ทั้งนี้สำนักงานเขตบางกอกใหญ่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้เร่งให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆต่อไป
แบบ คือ เอาง่ายช่องแรกอะนะ ไม่ได้คิด ไม่ได้ใช้สมองอะไรเลย ใช้ขี้ไก่คิดชัดๆสุดยอด
นายจรัญธาดากรรณสูตรองคมน ยุธยา และองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
โอ้ดิเชสเปิดคลิปตั้ง8 นาที เจอเหล็ก มันเลยเหล็กตอนที่กูดงกันเชี่ยนเลยไอ้หอย
นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือ
โอ้ ก็ไม่หมุนเร็วว่ะ
วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีในฐานะประธานกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพร้อมคณะอนุกรรมการเดินทางไปศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอน
คุณว่าน่าเบื่อไหม ล่อมา 9 นาทีแล้วนะ ตอนนี้ ผมคิดว่าผมจะทำบ้าน คือบ้านของเราก็คือถ้ำนะตอนนี้ มี EP อื่นนะเอาง่าย
โครงการ แยกเป็นโครงการพัฒนาด้านแหล่งน้ำ 110 โครงการ
เทียบพาร์ทที่กูไม่แบบไม่ค่อยถนัดเลยทีเดียว
มีโครงการที่ต้องปรับปรุงซ่อมหัว
10 นาทีนะครับผมโอ้โห
เพื่อติดตามรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริให้เกิดความยั่งยืนสร้างประโยชน์สุขให้กับราษฎรยิ่งขึ้นต่อไป
เพิ่งดูนะเนี่ย นี่ ดูท็อตแล้วสิ แบบเยอะมากอะ เกียร์นะ
ในตอนบ่ายองคมนตรีและคณะได้เดินทางไปติดตามการดำเนินงานโครงการศูนย์บริการและพัฒนาลุ่มน้ำปายตามพระราชดำริ
11อันอุ๊ กูบอกแล้ว ขุดแม่ง นี่คือแบบตอนนี้ผมเก็บเปิดแล้วนะว่าแบบ
ท่าโป่งแดงตำบลผาบ่อง
ให้ของมันไม่
อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนโครงการนี้เป็นศูนย์บริการและพัฒนา 1ใน 4แห่งที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
แต่กูตกของไม่ตกแต่กูตกเองโอ้สุดยอด อ๋อ
พระราชทานพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 2522
แม่ เอาดิอย่างเงี้ยแม่งเจอเหล็กเจอทองครับ
เพื่อช่วยเหลือราษฎรซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวไทยพื้นราบไทยใหญ่และกะเหรี่ยง
อู้เห ล็กก็มาว่ะ ทองนี่แบบไร้สาระแล้ว
ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและรับจ้างทั่วไปให้มีอาชีพที่มั่นคง
ไม่ใช้แม่งแล้ว ทองมันน่าเบื่อ
มีรายได้และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นดำเนินงานในลักษณะพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ขายไหม ขายได้ แต่แม่งไร้ค่า
แบ่งการดำเนินงานเป็น9 ฐานเรียนรู้อาทิฐานเรียนรู้ด้านการจัดการน้ำ
ไปแม่ง อู้ มีแต่ทองเหรอ เอาจริงดิ
ฐานด้านป่าไม้สร้าง
ทอง
ช่วงหลังๆก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าภาพมันเริ่มจะไอ้นี่เห็นไหมภาพมันจะเริ่มแบบเสียแล้วอะทุกคนเห็นไหม ใช่นี่คือสำหรับ recut นะทุกคนก็ อย่าลืมดูกันด้วยอ่ะหรือไม่ดูต้นฉบับกันด้วยนะครับก็อย่าลืมไปดูกันนะ แต่ที่ทุกคนเห็นนี่คือแบบมันเริ่มแบบบั๊กแล้วใช่ไหมล่ะ อันนี้ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยนะคือมันมีแบบเริ่มบั๊กแล้วเริ่มมีบั๊กแล้ว คือมันเป็นบั๊กอาจจะเป็นที่ตัวอัดไม่ก็แน่ก็ที่ตัวตัดอะ แล้วมันบั๊ก
ยังไงครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่อะไรนะครับผม ผมจะทำการแบบยังไง เพิ่ม intro เข้ามาแต่ผมจะพยายามหา intro ให้เร็วที่สุดนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ
Soji นะครับก็วันนี้ก็จะมาทำคลิปแบบว่าเป็น recap นะครับก็ recap นี้นะครับก็จะมีทั้งหมด6คลิปนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะพยายามลงนะครับก็ในระหว่างนี้นะครับเพื่อรอถึงคลิป10นาทีนะครับผมก็จะ เปิดอันนี้ไว้นะครับโอ้โหสุดยอดไปเลยก็มาพูดคุยกันว่า คลิปต่อไปนี่จะทำเป็นอะไรดีนะครับก็ผมคิดไว้แล้วแหละว่าคลิปต่อไปนี้อาจจะทำเป็นแบบว่า เอาชีวิตรอดเอ้ยหลังจากไอ้ recap นี้อาจจะทำแบบว่าหลายๆอย่างเลยแหละเพื่อให้มัน แบบว่ายังไงดีล่ะให้มันดูดีขึ้นกว่านี้หน่อยนึงซึ่งผมบอกเลยว่า ผม กำลังจะหาคอนเทนต์ที่ ทำให้มันมีคอนเทนต์ลงนะก็จะ เอาง่ายๆคือตอนนี้นะครับก็ทางช่องเรานี่จะลงทุก7วันก็อย่างน้อยนะครับก็คือ7วันนั่นแหละ7วันจะลงทีนึงหรือไม่ก็อาจจะลงแบบไม่เกิน7วันนะก็ภายใน7วันนี้ผมจะพยายามลงนะครับก็ อย่าลืมติดตามผลงานก็ด้วยนะครับถ้าได้ดูคลิปนี้นะแต่คลิปอื่นก็ติดตามด้วยโอเค
Okay.
โอเค you know โอเคนะครับก็อย่าลืมติดตามก็ด้วยล่ะ ก็ตอนนี้ก็รอให้คลิปถึง10นาทีนะครับก็ถ้าใครอยากดูต่อก็ดูนะครับหรือถ้าใครอยากถ้าผมนึกอะไรได้นะครับก่อน10นาทีนี้ผมก็จะ พูดเลยแล้วกันนะครับก็ คลิปเรานี่ผมเพิ่งหาวิธีการลงพวกเอฟเฟกต์เสียงได้นะครับก็จะประมาณนี้ นะครับก็จะได้ประมาณนี้แหละแต่ตอนนี้ผมก็ยังต้องศึกษาแบบวิธีว่ามันจะลงยังไง ช่วงไหนจะต้องลงบ้างก็ต้องศึกษากันดูต่อไปนะครับก็ ตอนนี้ก็ยังไม่มีสตูดิโอส่วนตัวนะก็ตอนนี้ก็ผมก็พยายามที่จะ ทำให้แบบว่ามันดูดีขึ้นเข้าใจไหม คือ ทำให้แบบเสียงเงียบที่สุดแล้วล่ะผมพยายามแล้วล่ะ ว่าถ้ามันเงียบมากๆอะถ้ามันแบบ เงียบอะเงียบแล้วมันได้ยินเสียงผมกับเกมเข้าใจไหม คือคนเราเว้ยบางทีอะเราต้อง ทำให้แบบบรรยากาศเงียบๆเพื่อให้คนแบบว่า แต่ถ้าพูดเสียงอย่างเงี้ย คุณได้ยินไหม นั่นแหละครับก็บางครั้งมันก็ต้องมีมั่งแหละถ้าแบบ บ้านที่อยู่แถวๆชนบทหรือแบบอยู่ใกล้ที่นู่นที่นี่บางทีมันก็ต้องมีมั่งแหละ แต่บางครั้งแบบเราก็ต้องแบบ ก็ต้องเข้าใจนะก็บางครั้งถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยไปละล่วงหน้าเลยนะครับ ก็คอนเทนต์ต่อไปนี่ที่ผมอาจจะแบบลงไปก่อนอันนี้นะก็น่าจะเป็น PVP น่าจะใช่นั่นแหละ แต่ตอนนี้คิดว่าถามว่าจะลง เอาชีวิตรอดไหม ลงนะเดี๋ยวลง โอเคเดี๋ยวเราจะลงกัน นะครับอ๋อเนี่ยเสียงรถเห็นปะเนี่ยถ้าผมแบบ recut อะ ถ้าผมไม่ recut มันก็จะมีเสียงพวกเนี้ยหรือไม่ก็แบบคลิปมันจะเงียบไปเลยผมก็เลยคิดว่าผมก็จะ มาแบบ ให้มันดูดีมากกว่านี้ คิดว่าอย่างนั้น ดึงคลิป10นาทีนี่มันเป็นอะไรที่ลำบากเหมือนกันนะผมก็ต้องแบบพูดไปเรื่อยๆเพื่อให้แบบว่า ดูมีอะไรขึ้นมาหน่อยนะก็ อย่าลืมติดตามผลงานก็ด้วยล่ะทุกช่องนะทุกช่องทางนะครับก็ อย่าลืมติดตามมาด้วยล่ะ ขอให้ถึงแบบ 1,000 ซับเร็วๆก็แล้วกันนะครับก็ภายในปีนี้ผมคิดว่าขอถึงสัก100 ซับก็พอแล้วแหละ ถ้ามันแบบบูมขึ้นมาเป็น 1,000 10,000 ซับนี่ถือว่าดีเลยนะ ถ้าคลิปนี้นี่แม่ พูดคุยกันมาเยอะเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้ละ ใกล้แล้วล่ะ ใกล้จะปวดขาแล้วเนี่ยโอ้โห มีเสียงลมเข้าไหม มีมั้งหรือไม่มี ไม่รู้จะเห็นแบบไอตัวอัดนี่มันแบบเป็นคลื่นสัญญาณเสียงค่อนข้างที่จะถี่เลยทีเดียว เห็นปะ มันถี่ไม่เห็นหรอกคุณไม่เห็นหรอก วันนี้มันถี่มากว้าวก็สำหรับคลิปนี้ครับก็จบเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับไปละบายบาย no.